สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุผู้สุคนมื้อนี้กับพ่อพ่อยายนิวคือเก่าละจ้าพี่น้องจ้ายายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องเปิ้ลปทุมราชกับบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เด้อพี่น้องล่าสุดเปิ้ลปทุมราชก็ไปโพสต์คอมเมนต์ขอโทษบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ใต้โพสต์ที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วโพสต์ว่าลูกฉันต้องภูมิใจในตัวฉันนั่นล่ะพี่น้องแล้วก็เขียนแคปชั่นแบบนี้ล่ะพี่น้องโพสต์ว่าถ้าจุดเริ่มต้นในการทำนำคลิปไปดราม่ามาจากอ้ายอ้ายขอโทษครับน้อง คลิปไม่ได้มีคำแค่นั้นและอารมณ์แค่นั้น คลิปมีหลากหลายอารมณ์ ตลกหลบหลีกเสียงหัวเราะ สิ่งที่พี่พูดเอ่ยกับสิ่งที่พี่สอนและบอกในความจริงกับน้อง ตัวบิ๊กเองรู้อยู่แล้วว่าที่ผ่านมาอยากสาปแช่งหรือสนับสนุนคงไม่ต้องอธิบายกับสาธารณะ แต่ในเมื่อจุดเริ่มต้นคลิปมาจากการไลฟ์พี่ต้องเคลียร์ ส่วนใครที่บอกผมหิวแสง แม่แม่ไม่ต้องห่วง ผมอิ่มแล้ว เงินก็พอมีแล้ว งานก็มั่นคงแล้ว ผมข้ามฝั่งมาเม้นเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ต่อน้องและดราม่า ผมพร้อมสดับรับฟังถ้าอยากทัวร์ลงสันก็มาว่าข้ามฝั่งมาขอโทษน้องอยู่แน่ในโพสต์ของน้องเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ล่าสุดเพิ่นก็เข้าใจกันแล้วล่ะ แต่ว่าแล้วก็ไปโพสต์อยู่ในเฟซส่วนตัวแล้วอีกพี่น้องแล้วก็โพสต์แบบนี้ล่ะพี่น้องจากกรณีของน้องบิ๊กอย่าเข้าข้างผมหรือไปปั่นว่าน้องต่อในเพจหรือแอปอื่นๆ ผมไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นหรืออยากเป็นคนที่สอนผ่านสื่อ มันเป็นช่วงที่ผมตลกใน พี เค TikTok แต่ใจเขาใจเราบางคำไม่ตลก ผมจะไม่ใช้คำว่ารู้เท่าไม่ถึงการ เพราะผมโคตรรู้เยอะและรู้ว่าเจตนาจะทำอะไรจะพูดอะไร ผมรับผิดครับในกรณีนั้นถูกเอ่ยถึงบุคคลที่สามทั้งตัวของหลานด้วย ผมขอโทษตัวน้องแล้วก็หลานน้อยด้วยครับ ผมไม่ได้มีเจตนา ผมรักน้องและไม่อยากมีปัญหากับใคร เชื่อว่าหลังจากนี้จะเป็นเหยื่อของช่องข่าวต่อไป แต่ผมเจตนาดีและไม่ชะล่าใจ อันก้องห้วยไร่ก็เข้ามาคอมเมนต์เนาะพี่น้องเตือนสติอันว่าอันกูบ่รู้นะว่ามือพวกมึงมีหยังกัน แต่เท่าที่อ่านคอมเมนต์เข้าใจเลย ยิ่งเรื่องครอบครัวเป็นบทเรียนตัวเองเด้อ กูก็ไม่ดีไปกว่ามึงหรอก แต่หลังจากนี้ก็ระวังคำพูดตัวเอง น้องมีปัญหาครอบครัวที่น่าเห็นใจอยู่แล้ว พอไปพูดหรือมีกริยาใดไปเกี่ยวข้องมันเลยมีผลกระทบต่อสภาพจิตใจ อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องระวังไม่ว่าใครก็ตาม ไม่ใช่เฉพาะแค่น้องตามนั้นยอมรับผิดแล้วให้มันผ่านไปด้วยดี แม่นอีหลีพี่น้องจ้าก้องห้วยไร่ก็บอกว่าให้ระวังคำเว้า แต่ว่าบอสบิ๊กกับอันเปิ้ลปทุมราชเพิ่นก็เข้าใจกันแล้วล่ะบอสบิ๊กเลาก็ว่าเลาออกมาไลฟ์สดเลาก็ว่าพี่เพิ่นขอโทษแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างก็โอเคกันแล้ว เข้าใจกันแล้ว เอฟ ซี ก็เซาดราม่ากันได้แล้วซั่นนั่นเด้อเพิ่นเข้าใจกันแล้ว ทั้งสองฝ่ายเด้อจ้ะเด้อเพิ่นก็ขอโทษกันแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างก็จบแล้วเนาะค่ะเนาะอันที่นี่อันเปิ้ลปทุมราชก็มาตอบคอมเมนต์ของก้องห้วยไร่เข้าใจรับรู้น้อมรับว่าซั่นว่าที่ก้องห้วยไร่สอนเนาะพี่น้องเข้าใจรับรู้น้อมรับแล้วที่นี่เราก็ว่าแซวกันเล่นอีกเด้อนี่แต่มึงทักหากูเถอะเม้นสลอเลยซั่นก้องห้วยไร่ก็ตอบกันเนาะเพิ่นก็เป็นเพื่อนกันหยอกกันเล่นเนาะพี่น้องจ๋าทักหามึงก็ไม่ฟังเอาแม่งฟังพร้อมกันนี่แหละว่าซั่นพี่น้องเพิ่นก็ตกลงกันสรุปเพิ่นก็เข้าใจกันแล้วเนาะพี่น้องเปิ้ลปทุมราชกับบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นปรับความเข้าใจกันแล้วขอโทษแล้วก็คือจบๆกันเพราะว่าต่างฝ่ายเพิ่นก็ทำงานร่วมกันเพิ่นก็บ่ได้อยากมีปัญหานำกันเนาะพี่น้อง พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ล่ะเดี๋ยวมีข่าวสารยายนิวก็สิมาอัปเดตเว้าสู่ฟังคือเก่าละจ้าพี่น้องจ้าขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย